โอเคนะครับ ก็วันนี้นะฮะเราอยู่กับผมนะครับ PKUNG Craft นะฮะจาก PKUNG นะครับ แล้ววันนี้นะฮะเรามีช่องช่องหนึ่งนะครับ ก็ชื่อ Hard Funny ที วี นะครับ ก็ช่องนี้ก็พี่เขาเราทำ Intro สอง ดี กับ Skin สี่ ดี นะครับ ก็คลิปนี้เลยนะครับ ที่พี่เขาบอกรับทำนะครับ
ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับผมฮาซันทีวีนะครับวันนี้จะมาจัดกิจกรรมนะครับ
นะครับ คือกติกาก็ตามคลิปนะครับ กติกาก็แชร์คลิปนี้นะครับ
ก็รับทำ skin โฟร์ ดี ฟรีนะครับกติกาคือแค่คุณโปรโมท
แล้วก็ เม้นต์นะฮะ
และแชร์คลิปผมนะครับพร้อมไลค์พร้อม
คือถ้าคุณอยากได้ skin สามดี ก็
Subscribe ด้วยนะครับ
ก็ ทำแล้วนะครับ เม้นต์ว่าทำแล้ว
และ
แล้วก็เม้นต์ที่เท่าไหร่ของคุณนะครับ
มานะครับเมนว่าผมทำกติกาแล้วหรือทำแล้วนะครับ
แล้วก็อยากได้ skin สาม ดีแล้วก็ทิ้งลิงก์ skin ให้พี่เขานะครับ
พร้อมลิงก์ skin นะฮะ
ถ้าอยากได้ intro ก็เหมือนเดิมครับก็อยากได้ intro สอง
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ
ดี
ผมจะเคลียร์คิวเสาร์อาทิตย์นะครับก็
แล้วก็ ชื่อนะครับชื่อของคุณนะครับ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ
เชนะฮะ
สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์ Subscribe ด้วยนะครับกิจกรรมนี้จะมีเรื่อยๆ
ก็ มีเยอะนะครับ คอมเมนต์เยอะมากครับ
ผมบ๊ายบาย
นะครับ โอเคนะครับ